เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อกิจกรรมว่าการฝึกฝนของ Inosuke นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมแจก skin ใหม่ของเซฟิสนะครับ ที่มีชื่อว่า Inosuke ฮาชิบิระนั่นเองนะครับ อ่านยังไงเดี๋ยวถ้าอ่านผิดเดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับ ถ้าสมมติคุณเปิดเกมใหม่เนี่ยสามารถเขาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติคุณอยากทำกิจกรรมเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ที่ว่าตอนที่ผมตอนที่มันเข้ามาทีแรกนะครับ ผมไม่คิดนะครับว่ามันจะเป็น skin แจกฟรีนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ skill แบบว่าอย่างสวยเลยนะครับ ที่บอกได้ว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวถ้าท้ายคลิปเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแล้วกันนะว่ามันสวยขนาดไหน แล้วมันแบบว่าเป็น skin ฟรีที่โคตรจะคุ้มค่านะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของการเก็บปราณสัตว์ป่านะครับให้ครบทุกเขี้ยวนะครับ โดยแต่ละเขี้ยวนะครับจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ เราก็ต้องเก็บให้ครบทุกเขี้ยวนะ เราถึงจะได้ skin ของ Inosuke ไปนั่นเองนะครับ ก็วิธีที่เราจะได้รับเขี้ยวของสัตว์ป่าทั้งหมดเนี่ยเรานะครับก็สามารถรับได้ทั้งหมด สาม วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับให้เรากดไปที่ดูล่างขวาครับ วันนี้ได้รับแล้วเห็นไหมเราสามารถกดเข้าไปได้นะครับ เราก็จะรับมาได้หนึ่งอันนะครับ ซึ่งมันก็จะสุ่มให้เรานะครับว่าเราจะได้อันไหนนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับก็ได้จากการซื้อนี่แหละครับ เราสามารถกดเข้าไปที่ซื้อครับ เราก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ต่อไปครับอย่างที่สามนะครับก็คือจากการกด รับนั่นเองนะครับ การกดรับนะครับจะเป็นรูปแบบของการที่แบบว่าให้เพื่อนแชร์มาให้เรานะครับ ใส่โค้ดมาให้เราแล้วเราก็กดรับนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมนะครับมันยัง <laughs> มันยังไม่เนี่ยไง มันต้องรอ สิบเอ็ดโมงนะครับก่อน ถึงจะสามารถกดรับหรือว่ากดแชร์ได้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ อ่านั่นแหละอย่างสุดท้ายคืออันนี้อันแชร์นี่คือไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่าอันแชร์เนี่ยคือสมมุติเรามีเรามีปลาสัตว์ป่าเขี้ยวที่หนึ่งใช่ไหมเราอยากแชร์เพื่อนเพื่อนได้มีอันที่หนึ่งเราก็แชร์ไปให้เพื่อนกรอกโค้ดไปให้เพื่อนใส่นะครับ เพื่อนก็เอามันเพื่อนก็เอาอะไรมาแลกอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนกล่องพวกนี้เนี่ยมันแบบว่า ถ้าสมมุติเราเล่นกับคนที่มี skin Inosuke เราก็จะได้กล่องนี้นะครับ เราได้เปิดกล่องนะครับ ส่วนกล่องที่เปิดออกมาน่าจะเป็นพวกปานสัตว์ป่าเขี้ยวที่หนึ่งเขี้ยวที่สองอะไรประมาณนี้นี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรับ skin ใหม่ของ เซฟิสนะครับที่มีชื่อว่า Inosuke นั่นเองนะครับ เป็น skin ฟรีที่ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะ ไม่คิดว่า จี เอ็ม จะแบบมาแจกแบบนี้นะฮะ แค่ได้ skin นี้เนี่ยเรียกว่าก็คุ้มมากๆแล้วนะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมนะครับก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะเอา skin ทั้ง skin ของ Inosuke กับ skin ของคามาโดะทันจิโร่นะครับมาให้ทุกคนดูนะครับว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนนะครับสำหรับ skin ของอ่า ไอผมเหลืองใช่ไหมนั่นแหละ ไม่ใช่คามาโดะทันจิโร่ด้วย แม่งจำชื่อมันไม่ได้เฉยตอนแรกผมยังจำชื่อมันได้อยู่เลยเซนอิสึใช่ไหมเออของเซนอิสึนะครับก็สวยนะครับก็สวยทั้งคู่เลยนะครับผมถ้าแบบว่าเอาไปขายทั้งคู่เนี่ยก็ผมว่าก็ขายได้นะไม่จำเป็นต้องมาแจกแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้ามาแจกก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู skin ของ inosuke และเซนอิสึกันเลย let's go และนี่นะครับก็คือ skin ของคัมโรเซนอิสึทุย skin ของ inosuke นั่นเองครับอันนี้รูปแบบของ skin นะครับจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ skin โมเดลนะครับออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยนะนี่เป็นการตีธรรมดานะครับ อันนี้เป็น skill หนึ่งอันนี้ skill สองนะครับโอ้โห skill สองสวยมากดูดิอันที่เป็น skill ฮะ oh my god เป็น skin แจกฟรีจริงเหรอทำไมมันโอ้โหเพิ่มความโหด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้ สงสัยผมจะได้แบนเซฟิต ทั้งทั้งแบบว่าทั้งซีซั่นแล้วล่ะจากทรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดู skin ของเซนอิสึกันเลย let's go และต่อมานะครับก็คือ skin ของเซนอิสึนั่นเองนะครับก็จะมี skin โมเดลเป็นแบบนี้นะ skin นี้นะครับเป็น skin ที่ต้องซื้อนะแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำแบบไหนนี่เป็นมีเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าจับนกอันนี้เป็นทีธรรมดาครับมีสายฟ้าด้วย ปาดอันนี้ skill หนึ่งนะโอ้โหแค่ท่าพุ่งก็ skill สอง โคตรเมียมันนี่เป็น ultimate skill นะครับ มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกจริงนะครับสำหรับ skin นี้แพงดูแพงแบบทุกอนูนะฮะขาย สามพัน ก็ยอมซื้อนะครับสำหรับคนมีตังค์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin เซนอิสึนะครับถ้าใครคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละสำหรับผมนะครับถ้าให้ผมวิพากษ์วิจารณ์นะ ผมคิดว่าส่วนตัวของ skin ของเซนอิสึนะครับก็ดีทุกอย่างเลยนะยกเว้นเอฟเฟกต์ warp นะครับเอฟเฟกต์ warp เนี่ยเป็นมันแบบว่ามันค่อนข้างที่จะซื่อๆหน่อยนะเพราะว่าแบบว่า แค่แบบ นกบินมาปั๊บ warp ปั๊บนกบินกลับแค่เนี้ย คือแบบว่าแหมคุณสักนิดนึงอ่ะคือเข้าใจไหมว่าเอฟเฟกต์ warp ผมว่ามันดูแบบเขาเรียกว่าโล่งไปอ่ะ นั่นอย่างน้อยแบบมีอะไรมาแบบฟูฟ้าฟูฟ้าหน่อยก็ได้อะไรเงี้ย ก็คือเนี่ยผิดหวังแค่เอฟเฟกต์ warp นะครับ skill หนึ่ง skill สอง ultimate skill ดีหมดเลยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ warp ติดอยู่แค่นิดเดียวเอฟเฟกต์ warp เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครนะครับก็คิดเห็นยังไงหรือว่าคิดเห็นเหมือนผมนะครับก็สามารถบอกผมได้นะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ทุยสำหรับวันนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าคลิปไม่ถึงแปดนาทีเนี่ยผมก็จะเปิดเพลงคลำหูให้ทุกคนฟังไปจนถึงแปดนาทีนะครับผมว่าผมเชื่ออยู่แล้วว่าว่ายังไงคลิปนี้ก็ไม่ถึงอยู่แล้วล่ะเพราะว่ากิจกรรมมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับจะชอบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายจ้ะเจอกันนะเจอกัน เจอกันที่ไหนนะครับก็เจอกันที่นี่นั่นแหละครับก็ถ้ามันไม่ครบแปดนาทีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอา skin ของคามาโดะทันจิโร่มารีวิวก่อนเลยดีกว่าครับ ก็เอฟเฟกต์ skill อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะโอ้โหสวยอลังการซึ่งต่างจากเซนอิสึเป็นอย่างมากนะสำหรับเอฟเฟกต์ warp นะครับนี่เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะเป็นคล้ายๆกับปราณวารีอันนี้เป็นอุ้ย อันนี้คือ stack ที่สองหรือเปล่านะครับ นี่ skill หนึ่งนะศาสตร์ศาสตร์หมึกศาสตร์หมึก อุ้ย งดงามจริงคามาโดะทันจิโร่ นายนี่มันงดงามจริงอันนี้เป็น skill สองนะครับ ปาดอุ้ย อุ้ยมันงดงามอีดีอีหล่อนะฮะ สำหรับผมก็ไม่ติดเนี่ยสำหรับ skill ของทันจิโร่นะถือว่าสวยหมดเลยนะครับผม อันนี้เป็น ultimate skill นะ สำหรับ skill ทุยสำหรับ skin ของอาคามาโดะทันจิโร่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปนะครับเราไปดู skill ของน้องสาวของเขากันเลยดีกว่าครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ let's go และนี่นะครับก็คือ skin ของคีรา คามาโดะทันจิโร่ คีร่านะครับ skin ของใครวะเนี่ยชื่ออะไรวะลืมไปละอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะครับเอฟเฟกต์ warp เนี่ยถือว่า ก็โลนๆอยู่นะถ้าเทียบกับเทียบกับของทันจิโร่นะครับเป็นเรื่องครับของเฉยๆนี่เอฟเฟกต์ธรรมดานะครับ อันนี้ skill หนึ่งนะ ปาด อืม มันก็ มันก็สวยของมันอยู่เด้เด้อสวยอยู่เด้อ สวยก็สวยเด้ skin นี่เด้อ ทั่วไปมันก็สวยครับแต่ถ้าคุณเห็นของเอ่อ อมมิวจิอารีนานะครับคุณจะเห็นว่ามันงดงามมากๆเลยนะเพราะว่ามันเหมือนเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของเนซึโกะจังคามาโดะทันจิโร่นะครับ อะไรนะงงไปหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งสี่ skin ของในเซต คิเมซุโนะโนเยบะนะครับหรือว่า Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าเซตนี้เนี่ยใครคิดเห็นยังไงนะครับถ้าเทียบกับเซตก่อนแล้วเซตไอ Sword Art Online อ่ะหรือว่า Bleach เทพมรณะเนี่ยเซตไหนสวยที่สุดสำหรับคุณนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะสำหรับตัวผมแล้วเซตที่สวยที่สุดอันดับหนึ่งของผมตอนนี้ยังคงเป็นเซตของ Demon Slayer นี่แหละครับ <laughs> เพราะว่ามันมี skin แจกใหม่ของเซฟิสที่ผมคิดว่าเป็น skin แจกที่สวยจัดๆเลยนะไอ skin ของไอที่เป็นเป็น Bleach ที่เป็น collab กับ Bleach อะเทพมรณะคือ skin แจกนี่คือแบบ what the what the fuck เลยที่คือ what the fuck เนี่ยแปลว่า skin ของอะไรนะอ่าลินดิสอะเหมือนแบบว่าเอามาใส่ชุดเฉยเอฟเฟกต์ skill ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่านี้อ่าที่ collab กับ Demon Slayer Inosuke เอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนหมดเลย oh my god skin ฟรีที่แบบเชี่ยไม่คิดว่าจะแจกฮะฉะนั้นผมก็เลยชอบ Demon Slayer มากที่สุดนะครับก็ถ้าใครชอบอันไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพลงในสิบสองหวังว่าคลิปนี้จะถึงแปดนาทีแล้วนะบ๊ายบายจ้ะ